สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับ SELF Online Optical เลนส์ดีต่อตา ราคาดีต่อใจ วันนี้จะมารีวิวเลนส์กันแดดครับผม ซึ่งเลนส์กันแดดพวกนี้สามารถตัดค่าสายตาได้ และสามารถตัดสายตาปกติได้ครับผม เอาใจคุณผู้หญิงโดยเฉพาะเลย เพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านต้องการเลนส์กันแดดที่มีสีสันไม่เหมือนใคร แล้วก็อยากได้เป็นสี two tone หรือว่า สอง สีในเลนส์เดียวกันครับผม ก็เลยทำออกมาเพื่อตอบโจทย์คุณลูกค้าโดยเฉพาะเลย มาเริ่มที่สีแรกกันเลยครับ จะเป็นฟ้าชมพูครับผม จะสังเกตได้ว่าสีเลนส์จะค่อนข้างสดใสเลยทีเดียวครับ เลนส์สีฟ้าชมพูอันนี้จะเป็นหนึ่งในสียอดนิยมที่คุณลูกค้าผู้หญิงนิยมสั่งกับทางเราครับ สีที่สองจะเป็นสีพีชเขียวครับผม นี่ครับ สีที่สามจะเป็นสีพีชชมพูครับผม ส่วนสีสุดท้ายจะเป็นสีม่วงชมพูครับ